หลังเกิดเหตุเพลิงไหม้ในชุมชนมัสยิดบ้านตึกดิน พี่น้องชาวมุสลิมได้ร่วมกันบริจาคเงิน เพื่อซื้อที่ดินบาแลเดิมจากเจ้าของเดิม เพื่อที่จะสร้างมัสยิดบ้านตึกดินขึ้นใหม่ ให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านตึกดิน โดยได้จัดงานการกุศลมุสลิมบ้านตึกดิน ในวันที่ สี่ถึงห้า ธันวาคมของทุกๆปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จนกระทั่งมัสยิดสร้างเสร็จสมบูรณ์ ด้วยความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านตึกดินและได้เพิ่มชื่อภาษาอาหรับเป็นชื่อเต็มว่า มัสยิดบ้านตึกดินดาริสุนนะ มีความหมายว่าบ้านแห่งแบบอย่างของท่านศาสดา มัสยิดบ้านตึกดินเป็นอาคารปูน ตกแต่งอย่างเรียบง่าย แต่โอ่โถงงดงาม มีโดมและหอคอยสูง ที่สามารถขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานคร แบบ สามร้อยหกสิบ องศา โดยเปิดให้บุคคลนอกชุมชน และบุคคลที่นับถือศาสนาอื่น สามารถเข้ามาเยี่ยมชม และศึกษาข้อมูลได้ กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย